สวัสดีนะคะมาพบช่องน้องอันดามันจ้าวันนี้ อันดากับอะไรเอ่ยอุ้ยอันดามีเพื่อนด้วยวันนี้
ดูแลไปกินนะจ๊ะ จะได้เด้อ นะ จะเรา จะ จำไว้
เออ
ถ่าย
อ้าว ดูนาตาลีก็กินอันดาก็กินนะคะวันนี้กินแข่งกัน <laughs> วันนี้อาหารเที่ยงของเรานะคะวันนี้ อ้าวเป๋ก็มาแย่ง ไม่ไหวเลยเป๋ เป๋ก็กินเหมือนกันนะคะแบ่งกันกินด้วยวันนี้ เป๋กินเยอะแยะกว่าเพื่อนเลยเป๋นี่ นาตาลีโกรธแล้วมั้ง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่เอา <laughs> อันดาแย่งเป๋ <laughs> อันดาแย่งเป๋แล้ว อ่ะพ่อควานมาพ่อควานมา แงว <laughs> โดนโดนไล่เอ่อนาตาลีโดนไล่เลยวันนี้ เฉยเลยไหนถ่ายรูปหน่อย อันดาทำอะไรอันดาฮะ โอ้นอน อ๋อ แสดงว่าอิ่มมานอนเฉยเลยดู
แม่ก็เพื่อนกันได้
ลูกโซ่เปิดแต่อะไรไก่
เอา
ไม่เอา
เอาเอาเร็ว
ไม่เอา ตัวตัวทำร้ายอันดา ทำอะไรหักหมดเลยถูกไหม
เป็นยังไง
นี่ค่ะฝีมืออันดา หักเลย ต้องทำรั้วใหม่ เอ้ยอันดาเอ้ย นั่นนั่นนั่น ไม่จะเอาอะไร นิสัยนิสัย
นอนเลยไปนอน
เนาะ
คุยกับแมวว่าไง แปด สองแปด แปดสองล่ะ งา เบิ้ง
อันดาจะซ่อมรถ
เบิ้ง
เดี๋ยวไปตัดหญ้าเองหรือเปล่าอันดาบอก
จะขี่รถที่เนาะ
อันดาจะไปซ่อมรถให้พ่อควานแล้วนะคะ หรือว่าจะขี่รถขึ้นรถหรือเปล่าอันดาฮะ
มา เอา เอ๊ะตัดตัด เร็ว เฮ้ย
ทำได้ไม่ได้อ๋อ ไม่ได้ <laughs> อันไหน ฮะ อันดาทำอะไร
มาสูงสูงเอามา ยกสูงสูง ยกขึ้นยกขึ้นกอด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 ดีดี กอดดีดีกอดดี กอด กอดแล้วกอด กอดไอ้หนักกอดดีดีกอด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 แล้ว กอดดี กอดดีลุก กอดแล้ว
กำลังจะกินของอร่อยเนาะอันดาเนาะ เป๋ก็มาแย่งกับนาตาลีเลยอันดาเลยไม่ได้กินคู่กันนะนี่
อาบน้ำมั้ง ไม่ต้องเล่นรถเลย
ชอบมากนะอันดาชอบรถ
เอาเอา
สงสัยจะไปเกี่ยวหญ้าเองหรือเปล่าเนาะ
เอา ทำท่าไปสลบกันเลยใหญ่เพราะฉะนั้นทีลูกนั่นเปิดเปิดเปิด
แหมดูอะไรน่ะเนอะเนอะ
เออ
นี่ เปิดน้ำหน่อย
น้อย อ้าวเห็นไหมนั่นเห็นไหมนั่น
เธอจะทำฉันหลอกเหงา คุณจะย่างเธอนะ
เออ เออ
อืมดู
อาปากอาปาก อาปากก่อน
ดูให้หน่อยเห็นอันดาไหม เห็นอันดาด้วยไหม
อยู่น้ำตั้งนาน น้องไปจอบร่องจอตรงไหน จอบร่องจอยังไง เขาเองน่ะจอยังไง จอตรงไหนตรงนี้เหรอข้างหน้านี่เหรอ
หลับแล้วหลับแล้วอันดาหลับแล้ว
เออเขาจอแบบไหน
อย่าลืมนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดามันด้วยนะคะ
นะ ข้างไหน โอ้ของเราไหมเออมันหักแล้ว
สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะครับก่อน
เอาไว้นั่นแหละมันมันป่วย ไม่สบายแล้ว
ครับกันเร็ว
ไส้ก็รั่ว
อะไรเนาะ
น้ำมันออกหมดแล้ว มา มามา เอาเร็ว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  โอ้ยเหนื่อยเนาะ แรงหายเลย เราจะดัดเสายังไงเนี่ยหมอ พี่ครับมาแล้วผมพี่ครับ พี่ครับ
อะ
เรื่องจะข่าว
ครับกันเร็ว
ครับเออน้ำข้าปลาได้กันสมัครน้ำ ครับก่อน ครับสวย สวยดิ เอานอนก่อนเร็วนอนลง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 
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้องอันดามันด้วยนะคะ
นอนลงเร็ว นอนลง นอนลงนอนลง นอนง่าย โอเคแตก มามามาสวย มือด้วยมือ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  เออถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อน